สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะแนะนำเป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ โดยตัวนี้นะคะจะเป็นยี่ห้อ Topcon รุ่น BC27CR ค่ะสำหรับเครื่องชาร์จแบตรุ่นนี้นะคะ จะใช้ได้กับแบตเตอรี่ Topcon TBB2 แล้วก็แบตเตอรี่ Topcon BT52QA ค่ะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะมีกำลังไฟอยู่ที่ 230 โวลต์ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีมา 2 ชิ้นนะคะ ก็คือจะเป็นตัวหม้อแปลง 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็สายไฟ 1 เส้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีแสดงสถานะเป็นไฟขึ้นมาให้นะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็จะมีสีเขียวขึ้นที่ตรงคำว่า finish ด้านหน้าเครื่องตัวนี้ค่ะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 3,500 บาทค่ะ ตัวเครื่องชาร์จแบตนะคะ ทางเรารับประกันให้ 6 เดือนค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองก่อนได้ค่ะ ร้านของเรานะคะจะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทติดกับโรงแรมคามิโอแกนค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ